มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย 99.99% เนี่ยก็จะสนใจแต่ว่าชีวิตที่อยู่บนโลกเนี่ยก่อนตายเนี่ยจะทำยังไงให้มีความสุขให้มีลาภให้มียศให้มีชื่อเสียง เอกลาภปัจจัยต่างๆเราคิดกันสั้นเกินไปนิดหนึ่ง แต่พระศาสดาเนี่ยให้มองให้ไกล การมีชีวิตอยู่บนโลกเนี่ยด้วยการมีเอกลาภปัจจัยต่างๆเนี่ยครบสมบูรณ์เนี่ยมันก็เป็นการดี พระองค์ก็ให้บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นได้ เพียงแต่ว่าไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก แต่สิ่งเหล่านี้จะมีได้ยังไงถ้าเราไม่เคยได้สดับ เราก็จะมีด้วยความลุ่มหลงทั้งสิ้น แล้วก็ไม่มีปัญญาที่จะเห็นโทษไม่มีอุบายเครื่องออกไปพ้นจากมัน นี่คือความสำคัญที่ว่าทำไมเราจะต้องมาสดับในคำตถาคต เพราะพระองค์จะบอกวิธีในการออกจากสิ่งเหล่านี้ ออกจากความยึดมั่นถือมั่น ถ้าเราไม่ได้สดับเราจะมีแต่ความยึด เมื่อมีความยึดเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวความตระหนี่ ความหวงกั้น ร้อยทั้งร้อยมันมีอยู่เป็นพื้นอยู่แล้วเพราะสัตว์มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก ดังนั้นพระศาสดา ไม่ได้มาฝึกให้เราโลภ มันมีเป็นพื้นฐานของทุกคนอยู่แล้ว แต่ฝึกให้เราเสียสละ ละความตระหนี่อันเป็นมลทิน นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพระศาสดาเนี่ยฝึกให้เราเนี่ยให้ทาน